ดี ไปแล้วขึ้นสูงแล้วครับขึ้นสูงตอนนี้เราขึ้นกระเช้าแล้วฮะ เดี๋ยวก็ อ่ะกลัวความสูงนะเนี่ยเฮ้ย ดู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  โอ้วิวสวยมากเลยวิวสวยมากครับ อันนี้ขึ้นมาวิวสวยมากๆเลยฮะ โอเคโอเคดูวิวดูวิว สูงมากเลยนะตอนนี้ดูวิวนะครับดูวิว ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กกลัวความสูง ดูดีๆดูดีๆเสียดาย ดูดีๆดูดีๆ เออ ตอนนี้อยู่ที่ดรีมเวิลด์นะครับผมอยู่ที่ดรีมเวิลด์พาน้องปิ๊ก ขออยู่อีกวันหนึ่งเพื่อจะมาเที่ยวดรีมเวิลด์ตรงนี้นะฮะ นั่นคือความฝันของเขาโอเค ตอนนี้ก็พามาแล้ว เฮ้ย ไม่คิดว่าจะกลัวความสูงนะ อุ้ยสูงมากๆเลย ตอนนี้เราดูบรรยากาศ บรรยากาศแบบดีมากนะครับผมรอบดรีมเวิลด์นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวดูปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก ไอ้โดนยิ่งน่ากลัวใหญ่นะฮะ ตีลังกาเลยครับ กลัวความสูงนะ อันนี้เดี๋ยวเลยอีกรอบนึงหรือเปล่าหรือว่าลงตรงนี้ไม่แน่ใจนะฮะ โอ้ยเขาเล่นอะไรกันมาร้องวินไว้วินไว้ เอาละครับ เดี๋ยวมันไม่แน่นหรอก
ด้านนี้หรือกลับที่เดิมครับ
นะฮะ
ลงหรือกลับครับ
เดี๋ยวกลับที่เดิมใช่ไหม กลับที่เดิม
เพราะว่าที่นี่ได้นั่นแหละ
เดี๋ยวไปลงตรงโน้นแล้วก็จะได้ขึ้นต่อ รถไฟ โอเคนะฮะ แบบขึ้นมาแบบอย่างสูง แล้วครับอะไรขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วนะฮะขึ้นอีกแล้ว ไม่น่ากลัวหรอกไม่น่ากลัวไอ้เหี้ย บอกไอ้ใส่เอาใส่ในกระเป๋าใส่ในกระเป๋าเลยโทรศัพท์ เดี๋ยวเร็วโหลดอีกแล้วแตก
มาแกล้งหนูอะ
จะมาแกล้งอะไรที่เขาก็ขึ้นไปทุกคนเนี่ย